ชื่อเสียงก็รู้ๆกันอยู่ครับ สิบเจ็ด ปีกับ Profender นะครับผม คนไทยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแบรนด์นี้ ให้ความไว้วางใจก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่ผมเลือกใช้นะครับ แล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติมาเยี่ยมชม ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของคนไทยด้วย แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากครับผม
สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาพบอีกเช่นเคยครับกับ Profender วันนี้ต้องบอกก่อนว่า เป็นวันที่วันดีอีกหนึ่งวันที่เราได้มาพบปะเจอกับดีลเลอร์ของเราครับทั่วฟ้าเมืองไทยวันนี้มาอยู่ที่พุทธมณฑลสายเจ็ดบริษัท Profender ของเรากับงาน training ดีลเลอร์โอ้โหวันนี้ครับชื่นมื่นครับมากันทั้งประเทศครับมาที่โรงงาน Profender ของเราช่วงเช้าครับจะเป็นในส่วนของ training พื้นฐาน โช้คอัพทั้งหมดเลยทุกระบบของ Profender ทุกรุ่นทุกซีรีส์เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานให้กับทุกท่าน
ให้ดูนะ ว่าว่าข้างในมันก็คือภาพตัดของกระบอกเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ ต้องขอบคุณ Profender นะครับที่ให้เราได้มีโอกาสเข้ามาอบรมในวันนี้นะครับ ก็จริงๆผมเคยมาที่นี่เมื่อสัก เกือบเกือบห้าปีที่แล้วมาอบรมแล้วรอบหนึ่ง นะแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยที่ที่ได้เข้ามาใหม่นะครับ ก็ได้มีความรู้อะไรใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย นะก็ก็คิดว่า คงเอาไปใช้ ในกิจการได้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณทาง Profender มาก ๆ ครับ ที่ ให้ความรู้ดีๆนะครับ สาระดีๆ กับพวกเรานะครับ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Profender นะครับผมก็คือแนะนำในเรื่องของเทคนิคการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เทคนิคของการ service โช้คหลังการติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ที่ดีมีคุณภาพให้กับพวกเราได้เอาไปแนะนำลูกค้าต่อนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Profender มากๆครับผมขอบคุณครับ
หนูเป็นตัวแทนจากนวมินทร์ออโต้ไทยนะคะ วันนี้ได้มาเรียนรู้ product หลาย ๆ อย่างของ Profender เลย แล้วก็วิธีการติดตั้งด้วยนะคะ การปรับตั้งต่าง ๆ ปรับเซตต่าง ๆ นะคะเอ่อขอบคุณทาง Profender มาก ๆ เลยค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รอบบ่ายครับก็ลง shop กันนะฮะเรียนรู้การทำงานของโช้คอัพการติดตั้งสถานีการเติมแก๊สหรือแม้แต่สถานีอื่นๆดูเลยครับว่าบรรยากาศอบอุ่นขนาดไหน
วันนี้ได้ความรู้ดีมากเลยครับอาจากที่มีความรู้ในเรื่องของโช้ค ระดับหนึ่งแต่มาวันนี้คือได้ความรู้แบบเต็มๆเลย โดยเฉพาะเรื่องของโช้คระหว่าง twin tube กับ monotube และการทำงานของทั้งสองระบบ แล้วก็สามารถที่จะออกไปแนะนำลูกค้าได้ โรงงานดูมีทันสมัยครับ แล้วก็มีมาตรฐานในการผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็สามารถมั่นใจ Profender ได้เลยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้กับ training ต้องบอกก่อนครอบครัว Profender ถ้าคุณเป็นครอบครัว Profender คุณต้องได้มา training กับเราแน่นอนอบอุ่นแบบนี้ครับบรรยากาศที่ว่าร้อนยังอบอุ่นไม่เท่ากับวันนี้ที่ร้านต่างๆเข้ามาร่วมอบรมกับเรายังไงฝากไว้ด้วยครับกับ Profender กิจกรรมหน้าจะไปไหนหรือจะทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันกับ Profender ครับเราวันนี้ สวัสดีครับแล้วเจอกันครับ